สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง CHAINZ แปดแปดแปด ครับผม DeFi เอาม่วน วันนี้อยู่กับโปรเจกต์ ของ GamerDoi นะครับ เรียกว่าอะไรดี เป็น Line Alert แล้วกันนะครับ สามารถแจ้ง ส่องกระเป๋าใครก็ได้กระเป๋าวาฬหรือกระเป๋าตัวเองบางทีเราตั้งขายของ NFT หรือ ตั้งขาย อะไรบน Free City หรืออะไรเงี้ย เราซื้อได้หรือยังขายได้หรือยังเหรียญเพิ่มเหรียญลดหรือ pool ที่เรามองว่า liquidity pool เหรียญนี้ มีราคาเปลี่ยนไปเท่าไหร่เพิ่มลดยังไงนะครับ ตัวนี้สามารถแจ้งเตือนได้เลย วิธีทำก็ search Facebook GamerDoi นะครับ คุยติดต่อโดยตรงได้เลยนะครับ อันนี้ก็ล่าสุดก็เพิ่ม JIBCHAIN เรียบร้อยนะครับ มีเหรียญ JBC หรือ CMJ หรืออื่นๆซากงซากุซากุระอะไรอย่างนี้นะครับ ทุกอย่างเราแจ้งได้เลยว่าเราจะอยากดูเหรียญอะไรเป็นพิเศษของกระเป๋าไหนยังไงบ้างนะครับ หรือ NFT ใน Marketplace ในตลาดก็จริงๆก็ดูได้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูว่ารีวิวที่ผมลองใช้งานดูมันเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันในไลน์นะครับ ไปกัน มาแล้วครับ นี่ก็ ผมทำมาตั้งแต่ธันวาแล้วนะครับ แต่ไม่ได้มีเวลา มาทำคลิปสักที จริงๆจะทำนานแล้วแล้วกว่าจะได้ทำก็ธันวานะ จริงๆโปรเจกต์นี้มีมานานแล้วนะ ผมจะทำตั้งแต่ตุลาพฤศจิกาก็เลื่อนมาเรื่อยๆนะครับ อ่าก็ได้มาทำตอนธันวานะครับ อันนี้ผมขอเขาแล้วนะว่าจะทำคลิปนะครับ อันนี้เขาใช้ไลน์ส่วนตัวทักมานะครับ อ่าเพิ่มมาแล้ว ชื่อห้องตอนแรกเป็นชื่ออื่นนะครับ โอ้โห เยอะๆ เดี๋ยวผมไหลช้าๆแล้วกัน แก้ไขชื่อห้องปรับแต่งได้ตลอดนะครับ เดี๋ยวระบบพร้อมแล้วจะออกจากห้อง อ่า เขาก็เพิ่ม ผมก็บอกเลขที่กระเป๋าอะไรไปนอกรอบกันเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า ระบบก็เหมือน อันนี้เรียกว่าเป็นการ เรียกไงดี ยกยอดมานะครับ รีเซ็ตก่อน อ่ะ NFT แมวมีศูนย์เพิ่มมาสิบแปด CMT มีศูนย์เพิ่มมา ศูนย์จุดเก้า ซี เอ็ม มีศูนย์เพิ่มมา แปดพันหกร้อย นะครับ ซากุมีศูนย์เพิ่มมา สองพัน ครับมีศูนย์เพิ่มมาหนึ่งอ่ะประมาณนี้ ระบบเริ่มใช้งานแล้วนะครับ เดี๋ยวถ้ามี ข้อความเข้าหนึ่งข้อความเดี๋ยวผมออกจากกลุ่ม อ่ะผมก็เลยลอง โอน เลยเปื่อยนะนี่ผมก็โอนซากุให้เขาเป็น ค่ากาแฟนะครับ ประมาณนั้น ปุ๊บก็ลดไป อันนี้แหละซากุลด ซี เอ็ม ลด ผมโอนให้สองอย่างเลยนะ อ้าวแล้วเขาก็ออกไปอย่างรวดเร็วนะครับ หลังจากนั้นก็อ่า ซี เอ็ม ลดสามร้อยซากุลดสองร้อยนี่คือกระเป๋าผมเองนะครับ อ่า ตอนแรก กรุ๊ป ชื่ออะไรไม่รู้นะ แต่ในนี้มันก็กลายเป็นชื่อเดียวกันไปหมดแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นเลขกระเป๋าผมเองนะ MetaMask ประมาณนี้นะครับ อ่า ตอนนี้ก็จะมี Liquidity Pool นะครับ ซากุกับครับ นี่น่าจะอิงจาก Diamond หรือเปล่านะ ผมเดานะครับ ก็ pool ในนี้ซากุห้าหมื่นกว่า ครับ สี่ร้อย กว่านะครับ ก็จะมี rate หนึ่งซากุกี่ครับหนึ่งครับกี่ซากุนะครับ ประมาณนี้ครับ มีคนมาแลกเหรียญอะไร มันก็จะขยับเรื่อยๆ มีแถมโฆษณาให้ผมด้วยนะฮะ ตัวดารุมะนะครับ นี่ตั้งแต่ drop หนึ่งแล้วนะครับ อ่า ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้มีแจ้งข่าวด้วย บี เค Scan อัปเดตเป็น วี สอง แล้ว ระบบก็ยังแจ้งเตือนอยู่ตลอดนะครับ อะไรเพิ่มอะไรลดเท่าไหร่ เดี๋ยวไหลไปเร็วๆนะครับ ปื๊ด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  ก็มีโฆษณาดารุมะแทรกให้ตลอดนะครับเนี่ย ต้องขอบคุณมากๆเลยนะฮะ อันนี้ drop สองแล้วนี่นะ เดี๋ยวไหลไปเรื่อยๆนะ ปื๊ด จนถึงล่าสุดเลยแล้วกันนะครับเมื่อกี้ อันนี้แจ้ง liquidity pool ซากุนะครับ อ่า JBC ลดลง หก เหรียญ อันนี้น่าจะตะกี้ไปเล่น จิปรูทนะครับ ที่วัดสุ่มสเปคคอมมาเป็น NFT นะครับ ชิ้นละสาม JBC นะ อีกที่เหลือเศษๆก็เป็น แก๊สฟรีนะครับ ประมาณนี้ JBC ลด JBC เพิ่ม ประมาณนี้นะครับ ใครอยากเห็นเหรียญอะไรตัวไหนมันมีเยอะมากนะครับใน chain ทั้ง Bitkub Chain JIBCHAIN และ chain อื่นๆด้วยเขาน่าจะทำได้นะ ไปคุยได้ อยากแอบส่องกระเป๋าไหนผู้ไหน NFT อะไรเป็นพิเศษ คุยได้เลยนะครับ เขาทำไลน์แจ้งเตือนให้ได้ ก็รีวิวโปรเจกต์นี้สั้นๆมีเพียงเท่านี้นะครับ ลองไปใช้งานกันดูนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจช่องผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับ